มาฮอดแล้วจ้ามื้อนี้สายส่องของเฮามาฮอดดึกแน่เนาะค่ะ มื้อนี้ทีมงานหลายคนอยู่เนาะค่ะ เต็มรถเลยค่ะ พู้นมายังมายังอยู่กลางป่าก็มีค่ะ กินข้าวก่อนเนาะค่ะ นี่ปูกินข้าวก่อน อาจจะไกลเข้าป่าเนาะค่ะ ไปลุ้นไปชมนำกันเนาะค่ะ ว่าจะได้เห็ดบ่เนาะค่ะ
ไปค่ะพี่น้องจ้าสายส่องเฮามื้อนี้เนาะคุณ ไปแล้วไปแล้วค่ะมื้อนี้ หลายคนนำกันอยู่เนาะค่ะ ไปเลยค่ะเข้าป่ากันจ้า รอบแรกแห้งมันค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดละโงกขาวค่ะ มันหมานเด้อ นี่ค่ะ มาทางนี้ก่อนนะคะ มาจ้ะ อุ้ย นี่ค่ะ ใครยังไงด้วยวะ ใช่ใช่ โอ้ ป๊าดพี่น้อง ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลี พูดน่ะ มี อีกอันหนึ่ง พูดน่ะ ใหญ่คัก โอ้สะออนจ้า สะออน โอ้ย สะออนค่ะใส่กระตาก่อนเนาะค่ะ มาแน่ อีกดอกนึงค่ะ อีกดอกนึง ปาด โอ้ งามคักจ้ะ มึงเนี่ย โอ้ยงามแห้งอีหลีจ้า จิ้มกัน ใครใหญ่ปานใดวะ โอ้ยงามๆเลยสวยๆค่ะ บานหมดเลยนะคะ บานหมดแล้วโลด โอ้ย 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 สวยมากค่ะ โอ้ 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 งามอีหลีค่ะ โอ้ ขาวจ้า กำลังลืมตาขึ้นเลยเนาะค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ มื้อนี้เริ่มออกมาจากป่าแล้วเนาะ ได้เบิ่งผู้หมาน ผู้หมาน
เอาดอกงาม
มีมไปเอาดอกงามแท้ เบิ่ง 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 เพิ่นไปเอาดอกงามอีกแล้วนี่ นี่ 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 สองดอกเลยนี่ พุ้นน่ะ เอ้ย สะใจคัก พอใจคักนี่
ถามพี่น้อง คนอยู่คนละหม่องกันเนาะ
แม่นพุ้นจ้ะพี่น้อง หมานอยู่นะคะ
จอมผู้ใด
หมานอยู่ค่ะ หมานก็หมานทุกคนอยู่เนาะค่ะ เบิ่ง
ผู้ใด มันยายจอมตัวเนาะ
ปลูกไว้ยัง
ก็ได้ตัว
นี่ค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วค่ะ หมานเถอะ หมานทุกคนอยู่เนาะค่ะ หมานหมานกันทุกคนอยู่เนาะค่ะหมานอยู่ค่ะเบิ่งแหน่
ไอ้เวียด บ่ได้
เต็มตาเนาะค่ะเต็มตาเนาะค่ะ นี่เฮาก็กลับบ้านแล้วเนาะค่ะ
ซุ่มนั้นก็เขามา
ได้อยู่ค่ะ
เขามาก่อนได้ก่อนครับเขาที่หลังได้ที่หลัง
ได้อยู่ค่ะ
คืองามค่ะเส
หมานไผหมานมันเนาะค่ะ หมู่เพิ่นก็ขึ้นกำลังมีกำลังขึ้นก็มีเนาะค่ะ เฮาก็ลงมากำลังกลับบ้านเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้เนาะค่ะ สวัสดีจ้า